สวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่าย 2กว่าๆนะฮะคุณผู้ชม อยู่ที่ ถนนสนามบินนะฮะอยู่ข้างๆโรงเรียนมัธยมวานรนะครับ ร้านที่พี่เสือทานแล้วติดใจนะฮะต้องมาซ้ำนะฮะครัวคุณยายนะครับ มันก็จะมี ก๋วยจั๊บ ก็ข้าวราดแกงนะ อาหารตามสั่งนะครับ เมนูเด็ดก็นี่นะครับ ไปดูกัน คุณผู้ชมดูนะฮะ เป็นก๋วยจั๊บที่น่าทานมากๆเลยนะครับ ปรุงสักเล็กน้อยนะฮะให้มีความจัดจ้านนะฮะ จริงๆแล้วพี่เสือก็ไม่ได้ชอบทานเผ็ดนะ แต่ว่าบ่ายๆอย่างเงี้ยนะฮะขับรถแล้วมันจะง่วงนะครับ ก็เติมไปสักหน่อยนะฮะพริกป่น น้ำตาลทรายนะฮะ น้ำปลา แค่นี้พอนะฮะ ดูหน้าตานะครับ มีทั้งหมูแดงนะครับ แล้วก็เครื่องในหมูเนาะนะฮะ เลือด นี่ก็ไข่นะฮะ นี่นะฮะสูตรลับสูตรเด็ด น้ำมันเจียวหอมนะฮะชิ้นโตๆ โอ้โห เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิด6 โมง 6 โมงครึ่ง 6 โมงกว่าค่ะ
โอ
กับข้าว้ก็จะเสร็จแล้ว
ครับกับข้าววันละกี่อย่างครับประมาณ
ห้าหกอย่างค่ะ
ครับ
กับข้าวห้าหกอย่าง
ก๋วยจั๊บนี่ขายถึงกี่โมงฮะ
ก๋วยจั๊บเหรอคะ จริงๆแล้ว ขายตาม จำนวนเส้นหรือจำนวนคนที่เข้าร้าน
ครับ
ถ้าเส้นหมด ก็หยุดค่ะ
ครับ
บางทีไม่มีคนคนว่างๆแม่ค้าเหนื่อยก็หยุด
ครับ
<laughs>
อร่อยมากไปกินมาหลายที่แล้วประทับใจที่นี่มาก
โอ้ยขอบคุณมากค่ะมาแวะทานนะคะ ตอนเช้าเช้าเป็นพวกค่ะข้าวราดแกงน่ะ ค่ะ กับข้าวจะหลากหลายไม่ซ้ำกันค่ะ กับข้าวไม่ซ้ำ
วันนี้มารอรับเด็กๆเลิกเรียน
โอ้ค่ะค่ะ กับข้าวไม่ซ้ำเลย ข้าวกล่อง40 บาทค่ะหนึ่งอย่าง40 บาทสองอย่าง50
ครับ
บาท ล้นกล่องค่ะร้านนี้น่ะ
ให้เยอะ
ให้เยอะค่ะ เยอะมาก เยอะจนลูกค้าบ่น ลูกค้าบ่นว่าได้เยอะ
<laughs> กินไม่หมด
<laughs> แม่ได้กำไรไหมลูกค้าเป็นห่วงค่ะ
<laughs>
คือเราเคยขายแบบนี้
ครับ
ค่ะได้น้อยไม่เป็นไรค่ะขอให้มีลูกค้ามาร้านทุกวัน
ขายมานานหรือยังครับ
ขายตั้งแต่เกษียณขายจริงๆจังๆเป็นปีแล้วค่ะ พอดีลูกสาวว่ากำลังจะทำร้านค่ะ
ครับ
โยกสองทีละโยกไปมา ทีนี้ก็จะทำร้านถาวร อยากมานั่งตอนบ่ายก็จะได้นั่งเย็นๆสักหน่อย
ครับ
ทางฝั่งโน้นค่ะ
อันนี้คือบ้านของเราเอง
ค่ะ
อ๋อ
บ้านไม่เช่าค่ะ ที่ไม่ได้เช่า
ย้อนแสงนิดหนึ่งนะฮะอาจจะดูมืดๆหน่อยนะฮะ
อืม ครับ อืม อืม กี่โต๊ะฮะเล็กๆประมาณ20โต๊ะอย่างนี้เนาะ แซ่บ อร่อยจริงๆร้านนี้
มีขนมขายด้วยนะฮะ อันนี้เขาเรียกขนมอะไรนะ
ขนมข้าวแตนค่ะ
ข้าวแตน
ข้าวแตนข้าวแตน
ถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงละ20ค่ะ
แล้วก็โดนัท
โดนัทอันนี้มีคุณป้าเพิ่นมาฝากขาย
อ๋อคุณป้ามาฝากขาย
ค่ะ
ครับผม
ให้มีขนมทาน
ครับ
ล้างปากเวลาทานก๋วยจั๊บเสร็จ ก็พอได้ขายนะคะเพิ่งลงเมื่อวานจะหมดละ
ครับ อืม
ก็อยากสั่งมีพวก กรอบอะไรล่ะพวก ขนมอื่นๆ น้องๆเขาเสนอมายังไม่ได้ไปเอาค่ะ
ครับผม
อย่างเงี้ยเขาเสนอมายังไม่ได้เอามาร้าน มีกรอบ
ไอ้มีกรอบครับผม
ค่ะ กำลังสั่ง
อันนี้จะเป็นอันนี้เขามาให้ชิมเหรอฮะ
ไปซื้อของที่ร้านเขาเขาบอกแม่ซื้อไปชิมเดี๋ยวหนูจะทำกล่องเล็กมาให้
อ๋อ
อันนี้มัน 30 บาทค่ะ
โอ้30ก็ไม่แพง
ค่ะแม่เลยบอกว่าให้ทำ
ถ้าเราไปซื้อที่ห้างก็ 50นะไซส์นี้เนาะ
ค่ะ แม่เลยบอกว่าทำ20มันจะขายง่าย
20จะขายง่าย
ค่ะลูกค้าก็จะจิบไปอย่างเนี้ย10 บาทค่ะอันนี้10 บาท
ครับ
แต่มีตัวนี้ราคาที่20 บาท
ครับ
พวกนี้10 บาทหมดค่ะอันนี้ก็10
ครับ
บาท
อืม
ลูกสะใภ้ร้านน้ำทิปเปิล
อืมอืมอืม
ค่ะ
เอาไอ้ข้าวแตนอันหนึ่งโดนัทอันหนึ่ง
ค่ะแต่อันนี้ดูนะ
ชื่อร้านอะไรนะฮะ
ร้านครัวคุณยาย
ครัวคุณยายนะฮะ
ครัวคุณยาย
แวะมาได้นะฮะ
แต่ว่า
ตรงนี้เขาเรียกถนนสนามบินเนาะ
ถนนค่ะถนนสนามบินหรือถนนวานรอากาศ
วานอนอากาศเพราะว่าถนนตรงนี้จะไปอากาศอำนวย
ใช่
นะฮะถ้าไปถึงวานอนปุ๊บเลี้ยวซ้ายก็เป็นมัธยมวานอนนะเลี้ยวขวาไปทางตลาดนั่นเองนะฮะ
ใช่
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะขอบคุณที่รับชมเสือพาไปสวัสดีครับ
ค่ะ